Hypatia นักคณิตศาสตร์หญิง ผู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาคตัดกรวย เรขาคณิต และดาราศาสตร์ เครื่องมือชิ้นสำคัญในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ ไปตลอดจนถึงการนำทาง อัจฉริยภาพด้านคณิตศาสตร์ของ Hypatia ไม่ได้ได้มาจากการที่เธอศึกษาเอง แต่ได้มาจากการรับการศึกษาจากพ่อของเธอนะครับที่ชื่อว่าทีออน ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งอเล็กซานเดรียที่อียิปต์ก่อนที่ภายหลังจะมาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน Hypatia และพ่อนะครับได้ร่วมมือกันศึกษานะครับงานเขียนของนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกอย่างยูคลิดนะครับและก็เชื่อว่าเป็นผู้ปรับปรุงนะครับและก็แก้ไขพัฒนางานทั้ง 13 ชิ้นของยูคลิดอย่างหนังสือ The Element ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวของการพิสูจน์ทฤษฎีบททางเรขาคณิต สัดส่วนและก็ทฤษฎีจำนวน มากไปกว่านั้นนะครับ Hypatia ยังช่วยพ่อของเธอนั้นในการพัฒนาแนวคิดในหนังสือเล่มดังอย่างอัลมาเจส ซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับดาราศาสตร์ เขียนโดยนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกอย่างปโตเลมี จากการที่พ่อของเธอนั้นได้สอนวิชาสาขาต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ โหราศาสตร์ หรือแม้กระทั่งปรัชญานั้นทำให้ตัวของทีออนมีความประทับใจในความสามารถและก็อัจฉริยภาพของเธอมากๆ เขาพยายามที่จะผลักดันให้ Hypatia นั้นเป็นผู้พูดในที่สาธารณะ และปัจจัยที่สำคัญในความสามารถของ Hypatia ก็คือ ความนิยมชมชอบในคณิตศาสตร์ ถึงแม้ว่า Hypatia จะได้รับการเรียนการสอนด้านดาราศาสตร์ ปรัชญา และก็เกี่ยวกับกลศาสตร์ แต่งานชิ้นที่สำคัญของ Hypatia นั้นกลับเป็นงานทางด้านคณิตศาสตร์ ที่อธิบายเรื่องของภาคตัดกรวยที่ถูกเสนอโดยอพอลโลเนียสในช่วงประมาณ 200 ปีก่อนคริสตกาล ภาคตัดกรวยหรือ conic section นั้นเป็นหนึ่งในสาขาทางเรขาคณิตที่มีความสำคัญมากๆ เมื่อเรานำระนาบนั้นมาตัดแบ่งกรวยหรือว่าโคน ในรูปแบบและก็องศาต่างๆ ทำให้รูปร่างที่ออกมาได้นั้นมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวงกลม วงรี พาราโบลา หรือไฮเปอร์โบลา งานเขียนของ Hypatia ที่ชื่อว่า On the Conics of Apollonius นั้น เป็นการอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของภาคตัดกรวย ที่ในอดีตนั้นมีความสลับซับซ้อน แต่ Hypatia นั้นได้ทำให้งานเขียนนี้มีความง่ายต่อการเข้าใจ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ งานของ Hypatia นั้นภายหลังได้ถูกนำมาใช้ในการอธิบายเส้นทางการเดินทางของดาวเคราะห์โดยไอแซค นิวตัน ความสามารถทางพีชคณิตของเธอนั้นก็ไม่แพ้ความสามารถในด้านเรขาคณิต โดยงานเขียนของเธองานหนึ่งที่ชื่อว่า On the Arithmetica of Theophrastus นั้น ได้ใช้ในการอธิบายการแก้ปัญหาสมการทางพีชคณิต หรือว่า Algebraic Equation งานเขียนนี้ถูกเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานที่ชื่อว่าไดโอฟาตัสที่ถูกเขียนโดยนักคิดชาวอาหรับในยุคหลัง และส่งต่อมาไม่ว่าจะเป็นในสมัยยุคกลางหรือยุคเรเนซองส์จุดประกายให้นักคณิตศาสตร์ชื่อเปียร์แฟร์มานั้นได้พัฒนาแนวคิดในเรื่องของทฤษฎีจำนวนในภายหลัง มากไปกว่านั้นงานเขียนของ Hypatia ยังใช้ในการพัฒนาแนวคิดเรื่องของกลไกและเครื่องยนต์ โดยจดหมายที่ Hypatia นั้นส่งให้ลูกศิษย์คนโปรดของเธออย่างไซเนเซียสแห่งไซรินี หรือบิชอปแห่งปโตเลมัสนั้น ในงานเขียนนั้นเธอได้อธิบายในเรื่องราวของแผนที่ดวงดาว และการใช้เครื่องมือในการนำทางนำไปสู่การที่เราสามารถที่จะวัดและคำนวณตำแหน่งของดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ และดวงอาทิตย์ได้ไซนีเซียสนั้นยกย่อง Hypatia ให้เป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นแผนที่ดวงดาว แต่อย่างไรก็ดีเราก็ทราบดีว่าเธอนั้นเป็นเพียงผู้ที่มาปรับปรุงรูปแบบของแผนที่ดวงดาวเพียงเท่านั้น ผลงานอีกชิ้นหนึ่งของ Hypatia ก็คือเครื่องมือที่มีชื่อว่าไฮโดรมิเตอร์ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดแรงโน้มถ่วงของของเหลว น่าเสียดายที่ว่าแนวคิดของ Hypatia ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นั้นเป็นความคิดที่ถูกมองว่านอกรีต ในช่วงที่ Hypatia มีชีวิตอยู่นั้น เป็นช่วงปีท้ายๆของจักรวรรดิโรมัน Hypatia เสียชีวิตจากการโดนคริสเตียนกลุ่มหนึ่งขว้างหินจนเสียชีวิต และมองว่าแนวคิดเหล่านี้นั้นเป็นแนวคิดที่เรียกว่าเป็นพวกนอกรีตหรือว่าเป็นเพแกน หลายร้อยปีหลังจากนั้น แนวคิดและงานเขียนของ Hypatia นั้น เป็นแนวคิดที่สำคัญให้กับนักคิดนักเขียนในยุคหลัง ไม่ว่าจะเป็นเรเน่เดการ์ต ไอแซคนิวตัน และก็อตฟริดไลบ์นิชในการพัฒนาแนวคิดทางวิทยาศาสตร์
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ